สวัสดีค่ะชื่อนางสาวกิติมาวงคล่องนะคะชื่อเล่นชื่อชมพู่อายุ21ปีค่ะตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่1มหาวิทยาลัยสยามวิทยาลัยดนตรีศิลปะและการแสดง SCA เอกการเต้นค่ะก็ความสามารถพิเศษนะคะก็คือการเต้นการร้องเพลงการแรปแล้วก็การแสดงค่ะมีวงดนตรีที่ชอบนะคะก็คือวง Avengers 74ค่ะแล้วก็มีความฝาฝันที่อยากจะเป็นไอดอลวงร็อกเมทัลมากเลยค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะบต